Saya di sana, saya datang karena takut akan rasa mohon Saya di sana, memang dia sampai, ya, sasaknya akan rasa Saya, ika, kalau saya, aku tak akan sama diri, sama dok, sama diri, sama sama rasa. Saya, ika, kalau saya, sama kata, dona saya, sama kamar, sofa saya, sama dok, sama segi, sama sama satu, sama dua, minta

ก็จะมีไบบูชาพริรัชนาใจคกครับอเจงเน่้าหนังเดกมีเาหนังเาจะนั่เขาเรียนกันตั้งครับครับครับเรียนตั้งเลิกตั้งกตั้งเมยนการตั้งวเติ้ครับอ่างแ นำลังการโันครันอเนาะนำลังกระโเนาะในสบายเนาะกำลังรัต่อไปลกาพมสกาพระพุทธล่าพุทธกาะราตนาใจเกาพระรสนาตระตะนาสุขรับต่อไปครับนโมตัสสะภะังก อิมินาสักการนาพุทธังอภิปุจจามะอิมินาสักการนาอัมมมอภิปุจจะเอนะสานาปัญจศีละนิยดาวิทรงรักานาตายาติสาราวติยาปิสังขารสารง คาชามีทีธมาสรนางคาชามีสาติยัมปีสังฆสรนางคาชามิคาชามีปานาติปะ นิบัตินาบาเิตามหาปัญญาดิโมลโเลนาเทวากันเดชนาสัมปวาันสานโอวาทอาสัสปัญญูมรากรเจ้าตูมิใจจันะเปรีหุนตลายไัยยะเติงโม เ้วังกาลาพรำด้วยประการดังในเทวในป่าแปแล้วบูมาทั้งหลายพักเทวีโปคะเรติในโปคะรานีอันมีเหนือไปบัวนันคือเป็นดินสิ ายะสุขายะถแด่ประสงค์ผู้เจริญพระพเจ้ารังไงอ้อน้องถวายพระจะหารแต่พระปิสุสองออพระปิสุสองจอง Bisa kalau mewak, itu dinampe karena upacara yang ini yang tenggelam ini mami karena ปริทวรานางสาวคโรลต์าอามข้อมูลพุทธังแม่สิริพรพุทธังเพื่อนายคขาพุทตาอามนางสาวอนโรตาอางก็ด้ส่งขกอมูลไปบเต็มเป็นพมลในวันที่พระราชากลงดอกเขาตกดอกไม้นำเกลกเขาน้าโูจะนอางานมัตบเป็นตานเนื่องจากวันนี้เป็นวันดีอัขึ้นพลนใหม่ ของปฐมมูลสัทาตามตที่ได้ออกขี่บอกแรงเแล้วนั้นใดนิมนต์ประสงค์องศ์สัจเจ้าอุสุเบิรมาสแสดงว่าธรรมเทศนาเพื่อลาวิโสตุสุตุสุตุศลนกฎร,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 ระการเข้าน่ำโภชนะอาหารเหล่านี้ไปหาบุรุษอะไรอันมีจีวรพอปัญญย่างพุทังแม่นำพุทธังพอดีเป็นมณี แม่บัวคำเป็นมณนีนะนายหมูเป็นมาีขาขออันเจญเตวบมติวดาทุมาเป็นสกีพยามนเองเอาผุศลรงการเหล่านี้ไปจูบไปจอดไปห่อไปถึงไปเติมในรูแงของอ่อพยามผู้ทรั้งไม่นัาผู้ทรั้งตเป็นมณนีแม่บัวคำเป็นมณีนายหมูเป็นมณนีผู้ลงรับก็แล้วไม่ได้ขับได้ผิได้บอลงบุกไม่มีภาษาวัลนี้หากว่าขเจ้าทะั้งหลายได้รับเป็นสิดตัวหรือบกไของพ่อ โคติปีจาตัสติทุภรดชุสุป็นที่เรียวคือเวียงเดยวจัดธรรมตะามหาเนรพลในอนาคตจะมาไปงานในทุกต้องมีเทีแต่นี้และพร้อมกันนี้ขออภันก่อนเฉพาะหลองครับคือแก่สถาปอกผลวพุทธาในสิพอทุทามในพระตาบุษรารามนางสาวคอนรมต้าอามตลอดจนถึงญาติถึิคน มือมีจบปีจบเดือนจบวันจบยามอายุปีอยุเดือนอายุวันอายยามปกคอไม่มีใจแม่นว่าไปทำใดขอไม่มีจบเวลาแป๊ะาศักสะโผงวุฒจามิทินใดปกครองพื้นกันทากรรมผากาจุเย่าจุปากการจุจักมีเสียงแ่ีดีชยาีที่านางลาามโสิปะปัาโสพราลาเสดวายุจาวันโนจักรกั Sewa siwi pawan prote pawan bersa pamang ananga kandrosa prote wata sa pamuta nupave nasada soti pawan prote pawan bersa pamang ananga kandrosa prote wata sa pamham nupave nasada soti pawan prote pawan bersa pamang